สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 คาราบักกับบราก้า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคป คาราบักกับบราก้า ศึกยูโรปาลีกแข่งขันกันตอนเที่ยงคืน 45 สนนราคาทีมเยือนบราก้าบุกตอบมาปา-5 เกมแรกๆบราก้าเปิดบ้านแพ้คาราบัก2-4 เงื่อนไขพื้นฐานวันนี้บราก้าต้องบุกเอาชนะคืนให้ได้ เงื่อนไขพื้นฐานของคาราบักของแค่ไม่แพ้ก็มากเกินพอ คาราบักเป็นบอลจากอาเซอร์ไบจัน บราก้าเป็นบอลจากโปรตุเกส ดูแล้วชั้นลีกชั้นทีมก็ห่างแตกต่างกันเยอะ แต่สกอร์ที่เกิดขึ้นเกมแรกมันทำให้เห็นอะไรบางอย่าง ว่าคาราบักทีมนี้ก็มีประสบการณ์ในยุโรปอยู่ไม่น้อย และก็เล่นได้ดี วันนี้น่าจะเป็นงานหนักของบราก้า และไม่แปลกใจเลยที่ราคาจะเปิดมากล้าจ่ายเต็มปอปา-5 แต่ถึงกระนั้นเดี๋ยวเราไปไล่เรียงข้อมูลภาพรวมๆกัน อะไรเป็นยังไง และจะจบอยู่ที่ตรงไหนนะครับสำหรับเกมคู่นี้เพราะมันเป็นเกมเลข2ตัดสินแล้วว่าใครจะผ่านด่านต่อไป เริ่มต้นกันที่ในตารางลีก คาราบักคือทีมจ่าฝูงในลีกอาร์เจนตินา แล้วก็ต้องมองว่าพวกเขามีคะแนนห่างจากทีมอันดับที่2ชนิดที่ว่าแพ้อีกสัก 4-5 เกมก็ยังไม่เป็นไร สบายสบาย ไม่มีภาระกังวลอะไรในเกมลีก ยังไงก็คว้าแชมป์แน่ๆ เพราะนั้นสามารถทุ่มเทแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับเกมบอลถ้วยได้ แม้จะเป็นยูโรปาลีกก็ตาม เรียกว่าให้ความสำคัญสุดๆ ให้ความสำคัญมากกว่าเกมลีกด้วยซ้ำไปสำหรับคาราบัก ในขณะที่บาก้าเองจะว่าไปแล้วพวกเขาก็ควรให้น้ำหนักในเกมบอลถ้วยยูโรปาลีกเหมือนกัน เพราะในการลุ้นแชมป์ลีกในเกมลีกเป็นไปไม่ได้ ยากมากที่บาก้าจะมาไล่ตามสปอร์ติ้งลิสบอนกับเบนฟิก้าได้ทัน เพราะโดย2ทีมนั้นก็ชนะรัวๆ ในขณะที่บาก้าเองก็ยังทรงๆซุดๆขึ้นๆลงๆ ลำพังแค่จะไล่แซงปอร์โต้อันดับที่3อย่างยากเลยแม้ห่างแค่ 5 คะแนนก็ตาม นอกจากนี้ยังต้องระวังวิตอเรียกิมาไรส์ที่ไล่จี้มาเหลือแค่เพียง2คะแนน ซึ่งแน่นอนวิตอเรียกิมาไรส์บอกเลยอันดับที่4นี้เขาอยากได้ ได้ให้สูงที่สุดอ่ะ เพราะนั้นบาก้าคือทีมอันดับที่4ในโปรตุเกสนะ นี่คือข้อมูลพื้นฐานด้านของตารางลีกของทั้งคู่ของคาราบักและก็บาก้า นะเล่าสู่กันฟังครับ นะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะ ด้านผลงานคาราบัก ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ถือว่าแพ้น้อยแพ้เกมเดียว นะชนะได้ถึง 3 เกม แต่ถ้าว่าอย่างไรก็ตามในแง่การลงทุนกลับไม่มีกำไร เพราะกำไร 2 ขาดทุนไป 3 หักลบกลบหนี้แล้วยืนแดนลบควักเนื้อเข้าเนื้อ เพราะนั้นการลงทุนดีแต่การ ไม่ใช่การผลงานดีแต่การลงทุนยังไม่โอเคยังไม่ดีเพราะขาดทุน ในขณะที่บาก้าผลงาน 5 เกมหลังสุด ต้องยอมรับว่าทรงไม่ดีเลย ทรงถือว่า drop มากสำหรับทีมอย่างบาก้าควรดีกว่านี้ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2นะสำหรับบาก้า ก็ไม่แปลกครับที่พวกเขาจะอยู่แค่อันดับที่ 4 ของตารางลีก และก็ดูเหมือนฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนั้นจะมีปัญหามากเหลือเกิน และนั่นทำให้การลงทุนของพวกเขาดูย่ำแย่อย่างสุดๆเพราะไม่มีกำไรเลยใน 5 เกมหลัง ทำได้แค่เจ้าเกมเดียว ที่เหลือขาดทุนหมด เข้าเนื้อเต็มๆควักเนื้อเต็มๆเรียกว่าเจ็บจนจุกอ่ะใครตามบาก้า นะต่อถูกต่อแพงพร้อมโดนตลอดแม้กระทั่งเป็นบอลรองก็ยังเจ็บ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่างานนี้เหนื่อยบาก้านอกบ้านด้วย ฟอร์มแบบนี้เหนื่อยจริงๆนะแล้วก็การเจอกันก็เจอกันเกมแรกนั่นแหละที่บาก้าเปิดบ้านแพ้ 2-4 และนี่คือภาพรวมๆของคาราบักกับบาก้านะครับไล่ตั้งแต่ตารางลีกของทั้งสองฝั่ง ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งสองฝั่ง การลงทุน การเจอกันในเกมแรก ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ดูภาษีคาราบัก ดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าบาก้านะ ไปดูพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายผ่านราคาพู พวกเขาปรับขึ้นหมดเลยในช่องบราก้าทีมเยือน ไม่กลัวทีมใหญ่ทีมดังจากโปรตุเกสเลย5รายยกขึ้นทั้งหมด นะ แต่ ในช่องเสมอ มีการปรับราคาลดลง4จาก5ราย มองว่าโอกาสเสมอเปิดกว้างมีความเป็นไปได้มากในสายตาเจ้า เสียงข้างมาก 4-1 และในขณะเดียวกันช่องเจ้าบ้านเอง ก็เป็นเสียงข้างมาก 4-1 เช่นเดียวกัน ที่มองว่าคาราบัก น่าจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้อีกเกมในเลก 2 นี้ นอกจากจะมองว่าเสมอ มีโอกาสเสมอมากแล้วยังมองว่าคาราบักมีโอกาสชนะได้ด้วย ไม่กลัวบาก้าเลยโอ้โหภูแบบนี้อยู่กับเจ้าบ้านเต็มๆแต่ที่สำคัญกว่านั้น คือทีมเยือนอ่ะเป็นฝ่ายบุกมาต่อราคา ปอปา-5 แล้วด้วยเงื่อนไขพื้นฐานต้องบุกเอาชนะคืนให้ได้ ต้องเดินเกมรุกเข้าใส่ แต่วันนี้ภูไม่เชื่อใจพวกเขา แฮนดิแคปปอปาเจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรอง ตัวแฮนดิแคปก็ถือหางบอลรองคาราบัก ว่าจะมีโอกาสเป็นฝ่ายกินราคาปอปานี้ได้อย่างชัดเจนมากกว่า เจ้าทั้ง5รายเชื่ออย่างนั้น จึงปรับมาแบบเลือกข้างชัดมาก ด้วยภูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ ต่างก็อยู่กับบอลรองคาราบัก เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูแล้วคาราบักก็มีความเหลื่อมล้ำกว่า แม้จะเป็นรองเรื่องชั้นลีกก็ตาม ฉะนั้นเมื่อทุกอย่างมันดูยังสบโอกาส ว่าคาราบักจะมาได้ในเกมนี้ หรืออย่างน้อยก็เสมอกินครึ่ง ไม่แพ้คาบ้านเป็นพื้นว่างั้นเถอะ บอลโอเค ก็ไม่ต้องคิดมาก ขอตามคาราบัก สวนรองคาราบัก นะมั่นใจอย่างที่บอกจะไม่แพ้เป็นพื้น จะชนะหรือเสมอก็ว่ากันไป จัดไปเป็นทีเด็ดตัวเล่นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2นะ ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ สวนรองคาราบักครับ ในศึกยูโรป้าลีกที่เจอกับบาก้าไม่ชนะก็เสมอ สำหรับท่านใด ที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ยังไม่ได้ฟัง EP 3 EP 4 แล้วก็ EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ